ไปเยียบไปนิดนึงนะครับ
ลมแรงมากเลยอ่ะ
ก็คือว่าเอาง่ายๆแบบเอาเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับพี่หนุ่ม
มะม่วง เสียวฝนมาพายุเข้า จะ หลุดร่วงอ่ะเสียดายดูสิดกมากมาย มะม่วงพันธุ์ทองดำท่านผู้ชมดูสิ ไอ้นั้นเป็นมะม่วง เอ่อน้ำดอกไม้ ดกมากเลย แต่กลัวว่า ฝนกำลังจะมาด้วย ดูสิดกมากมายเหลือเกิน แต่กลัวฝนมันลมมันจะพัด ร่วงหมดละสิ เนี่ยดูสิ มะม่วงแก้วอันนี้นะ ดูสิดกมากเลยลูกสวยลูกงามๆด้วย เสียวกลัวมันจะถูกพายุพัดกระหน่ำแล้วก็ร่วง ดูมะละกอสิ ลูกงามงาม ดูฝั่งนี้สิโห เป็นพวงเป็นพุ่มเลย ดกมากมายก่ายกองเหลือเกินมะม่วงทองดำ ดกมากเลย เสียดายกลัวมันจะร่วงสิ
หนูไม่เคยคิดจะปล่อยจะปล่อยอะไรอยู่แล้ว สำหรับหนูคือแบบ เรื่องนี้ตัดตัด
ดูมะเขือก็งามงามกำลังออกดอกออกช่อดูสิสวยจริงๆส่วนพริกนี่ก็งามเหลือเกิน พริกออกดอกออกช่อและกำลังเจริญเติบโตดู สวยงามทีเดียวดูสิอือหือ อันนี้มะเขือพวงก็กำลังออกมาแล้วดอกสวยงามทีเดียว เดี๋ยวก็ได้กินในวันข้างหน้านี่แหละ กล้วยดูสิ ต้นก็สวยงามทีเดียว มะม่วงนี่ก็ได้ใบงามงามสมบูรณ์จริงๆ <laughs> ลมมาแล้วท่านผู้ชม น่ากลัวจริงๆมืดมาเชียว อือหือ มืดมาจากฝั่งนู้นแล้วน่ากลัวจริงๆ กลัวจะเป็นลมกรรโชกละสิครับ ดูเสียงฟ้าร้องสิ น่ากลัวจริงๆ พายุ ฤดูร้อน มะม่วง ตกแล้วท่านผู้ชม นู่นทุ่งนาเวิงวาง เจอฝนครั้งแรก มองไปนู่นนะ มะละกอดูสิ ลูกอวบอิ่มทีเดียว นี่ก็ขนุนโอ้ดกดีจริงๆเลย